รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ติดตามรายการยกทัพเชียร์ไทยนะครับ ทางททบ ห้า พบกันเป็นประจำทุกวันอังคารเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเที่ยงคืนนะครับ เรื่องราวของการเชียร์และให้กำลังใจนักกีฬาช้างเผือกจากกีฬาทุกประเภทนะครับ รวมทั้งการเชียร์และให้กำลังใจบรรดากองเชียร์จากกีฬาประเภทต่างๆครับ ช่วงเชียร์ไทยเชียร์ช้างเผือกวันนี้นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับสองช้างเผือกแห่งวินเนอร์อะคาเดมี่ซึ่งช้างเผือกสองเชือกนี้มีเรื่องราวความแตกต่างกัน แต่ทั้งคู่ก็รักในกีฬาฟุตบอลเช่นกัน ช้างเผือกเชือกแรกที่เราจะพูดถึงก็คือสรชัช นาคทรรพ หรือน้องมอส เจ็ดปีก่อนหน้าที่มอสจะรู้จักฟุตบอล มอสเป็นเด็กอ้วนติดเกม แต่ก็ด้วยฟุตบอลนี่เองครับ เปลี่ยนแปลงชีวิตของน้องมอส จนปัจจุบันมอสมีชื่อติดหนึ่งในทำเนียบ Air Force Academy รุ่นอายุ สิบห้า ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนช้างเผือกอีกเชือกหนึ่งของเราวันนี้เธอเป็นเด็กหญิงที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและเอาจริงเอาจังกับกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมากนะครับ แม้เธอจะเป็นผู้หญิงแต่ก็มีฝีไม้ลายมือในเชิงลูกหนัง ไม่ได้เป็นสองรองชายเมื่อเทียบกับผู้เล่นในวัย แปด ขวบด้วยกัน ในช่วงยกทัพเชียร์ไทยวันนี้เราจะเดินทางไปร่วมให้กำลังใจทีมเชียร์ของสโมสร Air Force Central เอฟ ซี หรือที่นักเลงลูกหนังรู้จักกันเป็นอย่างดีในชื่อสโมสรทหารอากาศเดิม ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีประวัติศาสตร์อันเกรียงไกรและยาวนานในวงการฟุตบอลบ้านเรานะครับ ทีมเชียร์ของสโมสร Air Force Central เอฟ ซี แยกย่อยออกได้เป็น สิบ กลุ่มด้วยกัน ซึ่งแต่ละกลุ่มก็มีเอกลักษณ์และสีสันเป็นจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป แต่ทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่เชียร์สโมสรแห่งนี้เช่นเดียวกัน เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้จะมีความสนุกสนานน่าสนใจแค่ไหน ท่านผู้ชมได้โปรดอดใจรอสักครู่ครับ
ซึ่งฝั่งฝัน ยกทัพเชียร์ไทย หัวใจเดียวกัน ชูมือประสานก้าวสู่เส้นชัย